มีโยม ถามคำถามว่า เวลาจิตเริ่มเป็นสมาธิจะได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนคุยกัน เสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงอะไรคุยกัน พอตั้งใจฟังเสียงก็หายไป พอไม่ตั้งใจฟังเสียงก็โผล่มาอีกเนี่ยนะ อันนี้ก็เรียกนิมิตทางเสียงนะ สังเกตดูได้ว่า ถ้าเป็น นิมิตทางเสียงเนี่ยจิตมันปรุงแต่งขึ้นมาเองนะ ไม่ใช่เสียงเฉพาะคนคุยกันนะบางคนก็แล้วแต่นิสัยของแต่ละคนนะ บางคนก็ได้ยินเป็นเสียงนกร้อง เสียงหมาหอนอะไรอย่างเงี้ยนะ เสียงเหมือนเสียงสวดมนต์ อยู่ในหูนะพอตั้งใจฟังว่ามันบทอะไรนะ สวดบทอะไรก็ เสียงก็หายไปนะ อยู่ที่ จริตของแต่ละคนด้วยนะถ้าเป็นพวกที่โทสะจริตก็จะได้ยินเสียงน่ากลัว นะถ้าเป็นพวก ราคะจริตก็จะได้ยินเสียง น่าฟังเสียงเพลงไทยเดิมเสียงอะไรพวกนี้นะ เสียงนกร้อง นะ ถ้าโทสะจริตก็เสียงน่ากลัวหน่อยเสียงหมาหอนเสียง นกแสกร้องนะ เสียงกรีดร้องบางที มันก็เวลาเจอนิมิตพวกนี้ทำยังไง นะ เจอก็ทิ้งเลยนะไม่รำไรไม่วุ่นวาย นิมิตที่มาหลายทางนะทางเสียงก็มี ทางรูปก็มีนะเช่นเห็นเป็นภาพนะ ภาพน่ากลัวมั่งภาพสวยงามบ้างนะ แปลว่าขณะนั้นจิตคือเวลานิมิตเกิดเนี่ย จิตขณะนั้นนะเป็นอุปจารสมาธินะ อุปจารสมาธิคืออะไรก็คือสมาธิมีอยู่3ระดับนะคือคณิกะสมาธิ นะมี จิตตั้งมั่นขณะหนึ่งอย่างเช่น ขณะที่รู้สึกตัวอยู่ กำลังเดินแล้วก็รู้อยู่กำลังเคี้ยวกำลังกลืนก็รู้อยู่อย่างนี้นะ ขณะที่รู้อยู่รู้อยู่ในขณะหนึ่งหนึ่งนั่นแหละเขาเรียกว่ามีคณิกะสมาธิ จิตไม่ฟุ้งซ่านไม่วุ่นวายไม่ซัดส่ายไปมาเนี่ย นะ แต่พอสมาธิมันเริ่มลึกขึ้นนะเป็นอุปจาระ อุปจาระแปลว่าใกล้นะเข้าไปใกล้ นะ ใกล้อะไรใกล้จะถึงฌาน ถึงอัปปนาสมาธินะจิตตั้งมั่นอย่างไม่หวั่นไหวนะพอมันเข้าไปใกล้นี่เริ่มมีนิมิตเกิดขึ้นแล้ว นะสำหรับบางคนนะไม่ใช่เป็นทุกคนนะ สำหรับพวกตัณหาจริตนะ พวกนี้ก็จะเริ่มเห็นนิมิตนะเห็นมั่งได้ยินบ้างอะไรส่วนมากมาสองทางเนี่ยชัดสุด นะ อาจจะมีทางอื่นบ้างเช่นเหมือนมีอะไรกระทบถูกตัวอย่างนี้นะ ทาง กายประสาทก็มี นะหรือบางทีมาเป็นกลิ่นก็มีนะ กลิ่นหอมกลิ่นเหม็น นะแล้วแต่นิสัยจริตนิสัยของแต่ละคนซึ่งแตกต่างกันไป นะ พอเวลานิมิตเกิดขึ้นทำยังไงนะ ก็ไม่ทำอะไรสักอย่างนะก็แค่ทำหน้าที่ เฝ้า สังเกตดูมันแล้วก็ทิ้งนะไม่ไปร่ำไรวุ่นวายกับนิมิตนั้น นะไม่งั้นจะทำให้ นะ เรามัวแต่ไปเล่นอยู่กับนิมิตนะเสียเวลาเปล่านะ เป็นสิ่งที่ อุปทานในจิตปรุงแต่งขึ้นมานะแต่ละคนก็แตกต่างกันไป นะทีนี้ถ้าเกิดว่าไอ้ที่ได้ยินนั่นมัน เวลาเราตั้งใจฟังไม่ได้หายไปไหนที่ภาพที่เห็น เวลาตั้งใจ ที่จะเข้าไปดูมันไปรู้มันมันก็ไม่ได้หายไปไหนมีสติเข้าไปรู้มันอยู่อย่างนี้นะ นั่นแปลว่าของจริงแล้ว นะอาจจะมีสัตว์ในมิติอื่นๆที่ สื่อสารกับเราได้นะ ส่วนมากก็ต้องการส่วนบุญอย่างเงี้ยนะ ญาติพี่น้องเราในอดีตนะ อดีตในชาติไหนก็ไม่รู้ละ นะรอส่วนบุญอยู่เกิดเป็นเปรต อยู่แล้วก็ต้องการส่วนบุญจากญาติพี่น้องนะ อาจจะเป็นลูกหลานพ่อแม่ เราในอดีตอย่างนี้เป็นต้น นะ ก็ทำบุญอุทิศไปให้แค่นั้นแหละ นะส่วนมากแล้วก็มีกรรมสัมพันธ์กรรมเกี่ยวเนื่องกันทั้งนั้นนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ บางทีก็ฟังดูประหลาดนะสำหรับคนไม่เคยภาวนานะ หรือคนไม่เคยเห็นนิมิตไม่เจอนิมิตเนี่ย ก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะที่จะเห็นภาพนิมิตพวกนี้นะโดยว่าเวลาไหนที่เราภาวนาได้ต่อเนื่องดีๆเนี่ยนะ ไม่มีธุระภาระอย่างอื่นนะ มักจะมีนิมิตพวกนี้โผล่นะ ส่วนญาติโยมทั่วไปที่ไม่ค่อยมีเวลานั่งสมาธิสักเท่าไหร่นะ เพียงนำทำหน้าที่แค่เพียงกำหนดรู้ไปวันหนึ่งเนี่ยนะรู้สึกตัวไปวันหนึ่งพวกนี้ไม่ค่อยจะมีนิมิตอะไรโผล่ สักเท่าไหร่หรอกนะเป็นธรรมดาอย่างนั้นเพราะจิตไม่ได้ลงลึกถึงระดับอุปจารสมาธิ นะยกเว้นว่าบางคนที่มีสมาธิมีกำลังมากจริงๆนะแม้จะเดินอยู่ นะก็สามารถที่เห็นนิมิตได้นะลืมตาอยู่นี่แหละบางทีแต่จิตมันเห็นนะ นะ จิตมันก็ไปสัมผัสได้นะไม่ใช่ตาเห็นไม่ใช่หูได้ยินนะ จิตมันก็ไปรับรู้เองอัตโนมัติของมัน นะก็จะมีคนประเภทที่มีเซนส์พิเศษพวกนี้อยู่นะจะสามารถสัมผัสกับอะไรที่พลังงานอะไรที่มันแปลกๆได้นะ มีเป็นบางคนนะ บางทีเราก็เรียกคนเหล่านี้พวกสื่อวิญญาณพวก นะตาทิพย์อะไรก็แล้วแต่นะบางคนก็จะเป็นอย่างนั้น นะอันนี้ก็เป็น ผลแห่งกรรมเฉพาะตนนะแล้วแต่สั่งสมอะไรมานะ บางคนก็มีอะไรที่พิสดารกว่านี้อีกเยอะนะเวลาเราภาวนาไปนะ มันก็ลองไปสังเกตดูตัวเอง นะ ว่าเวลาเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มมีสภาวะโน่นสภาวะนี่โผล่ขึ้นมานะส่วนมากก็มักจะเกิดจากกำลังของสมาธิ นะถ้าไม่มีสมาธิก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เห็นนะ รู้สึกตัวไปเวลามีเวลาก็นั่งสมาธินะนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ต่อเนื่องอะไร มากมายนักเนี่ยนะ อย่างมากก็แค่เห็นการเกิดดับของ อารมณ์ที่มากระทบแค่นั้นเองนะรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสทั้งหลายนะที่กระทบเข้ามาในแต่ละวัน นะกระทบแล้วก็รู้ รู้แล้วก็รู้บ้างเผลอบ้างอะไรไปตามเรื่องเนี้ยนะส่วนมากไม่ค่อยจะมีนิมิต นะทีนี้มีนิมิตก็ไม่ได้แปลว่าจะดีกว่าผู้ไม่มีนิมิตนะ บางคนก็ไม่จำเป็นต้องมีนิมิตนะฮะ นะแต่ว่ามีสภาวะอย่างอื่น นะเช่นมีความ นะรู้สึกว่าปิติมันเกิดนะขนลุกขนชัน ขนลุกสู้ซ่าจุดโน้นจุดนี้อะไรก็แล้วแต่นะ บางคนก็เป็นอย่างเงี้ยทั้งวันเดินอยู่ก็เป็นนั่งอยู่ก็เป็น ทำงานอยู่ก็เป็นอย่างเงี้ยนะบางคนมีอาการของปิติชัด นะบางคนก็เบานะเบามันเหาะไป นะจะเดินก็เบาสบายจะนั่งก็เบาสบายไม่ปวดหลังปวดเอวอย่างเงี้ยนะ นั่งหลังตรงเดะเนี่ยเขาเรียกอาการของปัสสัทธินะที่มันเกิดขึ้น นะ หรือไม่ก็มีสติรู้ทั้งวันเลยจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิดี จะยืนเดินนั่งนอนก็รู้ทุกอารมณ์ที่เข้ามากระทบนะ นั่นเป็นกำลังของสมาธิ นะ เพราะมันมีเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะสภาวะที่มันพิเศษทั้งหลายรู้วาระจิตคนอื่นเขาระลึกชาติได้อย่างนี้นะ ไปเที่ยว นะ รู้อะไรแปลกๆเยอะแยะนะร้อยแปดพันเก้าเยอะแยะไปหมดนะสภาวะพวกนี้เกิดจากกำลังของสมาธิ นะ แต่พอเห็นหรือเจอสภาวะเหล่านี้ทำอะไรทำยังไง ไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะ รู้แล้วก็ทิ้งแค่นั้นแหละ ไม่เอามาเป็น ไม่เอามาใส่ใจอ่ะ อย่ามัวแต่ไปค้นหาคำตอบว่ามันคืออะไรมันคืออะไรเสียเวลาเปล่านะ มันไม่มีทางที่จะได้คำตอบอะไรทั้งนั้นแหละ นะเว้นว่าคิดเอาเองเนี่ยว่าน่าจะเป็นอย่างโน้นน่าจะเป็นอย่างนี้ความน่าจะเป็นทั้งนั้น นะเพราะไม่เอาอะไรกับมันเลยทิ้งเลย นะทำความรู้สึกตัวไปนะ ทั้งวี่ทั้งวันนะ ทำหน้าที่ของตัวเอง นะ จะทำงานทำการอะไรอยู่ก็รู้สึกตัวไปให้มันต่อเนื่องนะ คนที่เขามีกำลังของสมาธิมากๆจริงเนี่ยบางที มันมีสภาวะพิสดารพวกนี้เกิดทั้งวันนะบางทีเดินไปไหนมาไหนเห็นแสงวบแวบแวบอะไรหันไปข้างทางเห็นแสงวบแวบวบแวบอะไรอยู่ตลอดทั้งวัน อย่างนี้ก็มี นะ นี่อาการของสมาธิที่มันเกิดขึ้นนะเวลาเราสังเกตดูนะมันจะรู้สึกแปลกๆผิดปกติอย่างเช่นเหมือนตัวมันพองขึ้นมาใหญ่ผิดปกตินะแม้จะทำงานทำการอะไรอยู่นะ เหมือน มัน บางทีก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะอันนี้เป็นแค่อุปจาระนะ จะเป็นว่าเวลาเรามีเวลานั่งสมาธินะ แล้วจิตมันสงบลึกลงไปอีกนะสว่างโพลงอยู่ภายในนะ เบาสบาย มันมีแสงสว่างอยู่บริเวณหน้าผากเนี่ยนะ สมองส่วนหน้าที่ทำงานอยู่เนี่ยนะ เราจะรู้สึกอย่างนั้นนะสว่างโพลงเบาสบายสติรู้ทันถี่ยิบนี่นะ นี่มันก็จะเป็นช่วงไหนบ้างนะจะเป็นช่วงที่สภาวะเริ่มจะเปลี่ยน จากสภาวะญาณหนึ่งไปสู่อีกสภาวะญาณหนึ่งอันนี้สำหรับคนที่ภาวนามานานนะ จะรู้อะไรถี่ยิบอยู่นะพอสุดตรงนี้แล้วนะ แต่ว่าที่มันสุดก็คือบางทีบางคนอาจจะมีอาการหาว นะไม่ได้ง่วงแต่มันหาวปากจะฉีก นะหาวทั้งวี่ทั้งวันบางทีนะบางทีก็หาวเฉพาะไอ้ตอนที่ นั่งสมาธิอยู่นั่นแหละสภาวะมันจะสุดของมันละ นะพอสุดสภาวะปุ๊บทีนี้ก็จะยากขึ้นมาละทีนี้ นะไอ้ที่เคยรู้ชัดรู้ถี่ๆก็กลายเป็นว่าไม่รู้อะไรเลย เหมือนคนไม่เคยฝึกมาก่อนเลยเหมือนคนไม่เคยนั่งสมาธิมาก่อนเลยอะไรเงี้ย นะจะมีอาการอย่างนี้ขึ้นมานะเหมือนคนที่ นะ เรียนอยู่สมมติเราเรียนอยู่ม.1 นี่นะ เข้าไปเรียนใหม่ๆย้ายโรงเรียนเข้าไปใหม่ไปเรียนใหม่งง นะเพื่อนกับ หน้าตาใหม่ๆทั้งนั้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนห้องเรียนก็ห้องใหม่ครูก็คนใหม่นะ วิชาที่เรียนรู้ก็เป็นสิ่งใหม่เนี่ยบางที นะไปเรียนเดือนแรกๆนี่งงๆยังไม่เข้าที่เข้าทางนะพอผ่านไปสัก2 เดือน3 เดือนเริ่ม เข้าที่เข้าทางแล้วนะ เวลาเราภาวนาจะเริ่มรู้สึกว่ามัน เริ่มรู้คล่องแคล่วดีแล้ว นะ จนกระทั่งมันคล่องถึงที่สุดของมันแล้วนะ เลื่อนชั้นจากม.1 ขึ้นม.2 นี่เนี่ย ก็ขึ้นม.2 งงอีกพักหนึ่ง นะวิชาการใหม่ๆที่ต้องเจอนะ สับสนอยู่พักหนึ่งแล้วค่อยเริ่มเข้าที่เข้าทาง นะมันเหมือนกันเวลาเราปฏิบัติไปหลายคนก็จะบ่นว่าเอ๊ะทำไม จะอยู่ก็ยากขึ้นมา ไม่เคยโกรธจะอยู่ก็โกรธพุ่งขึ้นมาไม่เคยมีราคะตั้งนานแล้วจะอยู่ก็โผล่พุ่งขึ้นมานะ ไม่เคยมีมานะทิฏฐิมานานแล้วเงี้ยนะ อยู่ก็โผล่ขึ้นมาเงี้ย นะ โดยไม่มีเหตุไม่มีผลไม่สมเหตุสมผลอะไรทั้งนั้นด้วยนะ ไม่มีเหตุควรจะโกรธซะด้วยนะไม่มีเหตุควรจะเกิดราคะโทสะอะไรพวกนั้นแต่อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย นะ แต่จะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อมันโผล่ขึ้นมาสติจะเข้าไปรู้ทันอยู่ ห้ามมันก็ไม่ได้นะ มันเป็นของมันเองนะ ก็ทำหน้าที่ดูไปเฉยๆนี่แหละ ไม่ทำอะไรยิ่งไปกว่านั้น นะ แล้วค่อยๆง่ายขึ้นง่ายขึ้นรู้ทันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเอง นะแปลว่านี่มันค่อยๆเดินหน้าไปได้เรื่อยๆ อันนี้สังเกตดูว่าเวลาที่ เราปฏิบัติเนี่ยถ้าปัญญาเขาทำงานคล่องแคล่วเดี๋ยวสภาวะจะเปลี่ยนตลอด นะ ไอ้คำว่าสภาวะมันไม่แปลว่าต้องมีแต่เรื่องดีๆนะที่ไม่ดีด้วยนะโลภะโทสะโมหะอะไรที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวไอ้นั้นโผล่เดี๋ยวไอ้นี่โผล่แต่รู้ทันเร็วดับเร็ว ไม่ค้างคาอยู่นานวางใจได้เร็ว เป็นกลางต่ออารมณ์ได้เร็วอย่างเงี้ยนะแปลว่าอันนี้ปัญญาเขาทำงาน นะ แต่ถ้าใครแช่อยู่งั้นเป็นอาทิตย์ถ้าว่านี้นั่งสมาธิที่ไรก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยเป็นอาทิตย์แล้ว นี่แปลว่าปัญญาไม่ค่อยจะทำงานเท่าไหร่ เป็นอาทิตย์เนี่ยบางทีก็ไอ้เรื่องดีๆส่วนมากที่ชอบแช่กันนะ นั่งสมาธิแล้วก็สงบดีเห็นนู่นเห็นนี่แสงสีเสียง นะก็เพลิดเพลินพอใจยินดีอยู่กับมันนะอยู่เป็นเดือนแล้ว บางคนอยู่เป็นปีนะ นั่นแปลว่าปัญญาไม่ได้ทำงานไปไหนเลยนะจมหลงอยู่กับอารมณ์นั้น นะ ถ้ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆดีมั่งไม่ดีมั่งสลับกันไปอยู่อย่างนี้นะ นั่นแปลว่าปัญญาเขาทำงานก็รู้ทันเร็ว นะบางสภาวะนี่มันทุกข์สาหัสสากรรจ์นะ มันหายใจเหนื่อยหอบผิดปกติเหมือนคนเป็นโรคหัวใจอย่างเงี้ยนะ บางที นั่งสมาธิลมหายใจก็หายไปมันจะขาดใจตายอะไรเพราะว่าแปลกๆพวกนี้นะ บางทีปวดเนื้อปวดตัวระบมขมขื่นไปหมด นะบางทีมันมีอาการป่วยนะกินยาอะไรก็ไม่หายนะ แต่ว่าประหลาดประหลาดพวกนี้มักจะมีแทรกเข้ามาเวลาเรา ปฏิบัติภาวนาเพราะนั้นก็อย่าไปตกอกตกใจอะไรกันมากก็แค่สภาวะอย่างหนึ่ง ให้วางใจงั้นเลยก็แค่สภาวะอย่างหนึ่ง นั่งสมาธิมานานนะไม่เคยปวดขนาดนี้มาก่อนอยู่ปวดขาจะขาดขึ้นมาดื้อๆอย่างเงี้ยนะ แต่พอ หมดเวลาหายปวดไปเฉยๆอย่างนั้นแหละอย่างเงี้ยนะ บทจะลุกเดินก็ลุกได้เลยเหม็นขามันจะ จะชาจะปวดอะไรตรงไหนเลยทำไมตะกี้นี่มันปวดแทบตายอย่างเงี้ยนะบางทียังมีสภาวะพวกนี้ นะ มันก็ให้แค่เพียงเข้าไปสังเกตดูทุกสภาวะทุกอารมณ์ ที่กำลังเกิดขึ้น นะ ที่จริงแล้วไม่มีอะไรน่าประหลาดทั้งนั้นแหละเป็นแค่เรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปแค่นั้นเองแต่ที่เราเห็นว่ามันประหลาดก็เพราะว่า เราไม่เคยเจอมันนะแต่พอเจอบ่อยเข้าก็จะเริ่มชินไปเองเพราะสภาวะพวกนี้เดี๋ยวก็จะโผล่มาอีก นะ บางคนก็บ่นว่าเอ๊ะทำไม เห็นแต่ของเก่าๆมันไม่มีของใหม่อะนะฮะ นะ เรื่องของวิบากกรรมวิบากขันธ์ของเราที่ เราเคยกระทำมาเนี่ยมันส่งผลอยู่นะมันนี่ของใหม่หรอกแต่ว่า นะสติสัมปชัญญะเราจะคล่องแคล่วกว่าเดิมจะเข้าไปรู้ทันเร็วกว่าเดิมวางใจได้ดีกว่าเดิม นะมันจะเป็นอย่างนั้น นะ ช่วงปฏิบัติแรกๆเลยเนี่ยจะมีของใหม่มาเห็นอยู่เรื่อย ผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วทีนี้ไม่มีของใหม่อะไรไม่เห็นหรอกมีแต่ของเก่าๆทั้งนั้นแหละ นะ ดูมันเข้าไปแค่นั้นเอง นะ นี่คือหน้าที่ของผู้ภาวนานะเพราะเวลาเจออะไรประหลาดๆก็อย่าไปตื่นเต้นยินดีอะไรมันนักหนา อย่ามัวแต่ไปหาข้อ สงสัยหาคำตอบอะไรอยู่มันเสียเวลา นะรับรู้ไปตามความเป็นจริงพอละ นะ เอาละเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเช้านะ มาท่าน